น้ำท่วมมีผลกระทบกับเรื่องงานยังไงบ้าง
อพยพอพยพตอนแรกอพยพไปไปถ่ายที่อพยพ <laughs> อพยพไปถ่ายที่พัทพัทยาค่ะแล้วก็ถ่ายถ่ายอยู่อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็หยุดไปสามอาทิตย์สองสามสองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็นานเหมือนกันจนตอนนี้ก็ต้องเริ่มถ่ายแล้วค่ะ
อืมครับ
ละครเรื่องอะไร
เอ่อทองมาไกลแสดอะค่ะใช่ก็ก็ตอนนี้ก็ต้องเริ่มถ่ายเพราะว่าเดี๋ยวมันจะถึงมกราแล้วจะถ่ายไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็
เหลืออีกประมาณกี่ตอนคะถ่าย
เหลืออีกประมาณกลางเรื่องแล้วค่ะตอนนี้ก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งนิดหน่อย
อืม
แล้วที่พิงกี้บอกว่าจะมีละครเรื่องใหม่อะค่ะตอนนี้ความคืบหน้าเป็นไงคะ
ความคืบหน้าก็ยังก็อย่างที่บอกไปอะค่ะก็ก็เดี๋ยวรอเปิดกล้องก็คงได้เห็นกัน
เป็นในปีหน้า
ปีหน้าค่ะปีหน้าหมด
มีข่าวว่าคุณบอยถกลเกียรติทาบทามให้เราเล่นละครเรื่องมารยาริษยาเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อทาง Exact เคยได้คุยกันค่ะแล้วก็เอ่อจะเป็นละครเรื่องอะไรหรือเล่นกับค่ายไหนเดี๋ยวกี้ว่ามกราได้เห็นแน่แล้วก็คงจะต้องอุบไว้ก่อน
แล้วมันมีแววใช่เรื่องนี้
<laughs> ไม่บอกทีเดียว
ใช่เรื่องนี้หรือเปล่าคะ
ป่ะครับ
<laughs> ถ้าไม่ถ้าบอกก็ไม่เดี๋ยวต้องต้องไปดูต้องไปดู <laughs> ค่ะ
ได้มีการพูดคุยกับทางผู้ใหญ่ไว้นานหรือยังครับเรื่องเกี่ยวกับ
จริงๆแล้วมีมีผู้ใหญ่ก็คือผู้ใหญ่ติดต่อมาก็คือคุยกันนะคะคุยกันก็คือคุยแล้วก็จะสรุปเป็นอะไรหรือใครจะยังไงหรือว่าเขาจะให้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องรอดูต้นต้นมกรา
อืมก็คือว่าได้เห็นพิงกี้เล่นกับทางค่ายแสงแน่นอน
มีค่ายอื่นมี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 อย่างอื่นด้วยค่ะแต่ว่าก็ มันอาจจะได้เล่นเรื่องนี้หรืออาจจะไปเล่นเรื่องอื่นหรืออะไรก็ไม่ไม่ทราบต้องไปรอมกราอีกทีเพราะว่าณตอนนี้ก็ยังยังไม่สรุปอะไรได้ค่ะ
เขาบอกว่านะตอนนี้แบบว่าน้ำมาแรงพิงกี้ก็มาแรงแบบงานชุกเต็มหมดเลยเรื่องนี้แบบ
งานชุกก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่อะค่ะแล้วก็งานก็คือเราอาจจะไม่ได้เล่นละครนานแล้วแล้วก็จังหวะของของชีวิตแล้วก็หลายๆอย่างอะค่ะแล้วก็เวลาถ่ายละครเรื่องนู้นเรื่องนี้มันก็แบ่งเวลาก็อาจจะได้ได้เล่นละครแต่คงไม่ได้แรงถึงขนาดนั้นค่ะปีก่อนอาจจะแบบอาจจะไม่ได้เล่นละครก็มามาเล่นแค่นั้นเอง
งาน อืม นอกจากมีคนมาติดต่องานละครแล้วเห็นว่ากำลังซุ่มทำเพลงกับค่ายเอสอยู่เป็นลูกทุ่งเรื่องนี้จริงไหมครับ
<laughs> เอ่อกับ อาร์ เอส ก็เพลงที่เราได้ทำอะค่ะก็คือสำหรับละครเรื่องราชินีลูกทุ่งที่เราจะจะได้เล่น
อืม
ก็คือเป็นเป็นเพลงเพลงลูกทุ่งอยู่แล้วยังไงก็ต้องร้องอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าก็ต้องมีเพลงออกมาเพราะว่ามันเป็นละครแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยที่ที่ทำเพลงก็คือมีเพลงหนึ่งกี้ช่วยน้ำท่วมอะค่ะ
อืม
ที่โหลดลิงโทนสำหรับนำเงินไปให้ผู้ประสบภัยก็คือตอนนี้ก็มีตามวิทยุแล้วเป็นเพลงที่เป็นเพลงเราเราคิดว่าคนฟังเพลงลูกทุ่งแล้วน่าจะ น่าจะเข้าใจน่าจะแบบฟังแล้วสบายมากกว่าเราก็เลยเออเอาเพลงที่มันฟังสบายไม่ได้เครียดอะค่ะแล้วเอาเอามาก็คือนั้นนะช่วงนี้ก็คือมีเพลงนี้ค่ะที่ออกมา
เป็นเพลงเราร้องคนเดียวเลยป่ะ
นอกจาก
ใช่ค่ะออกไปแล้วก็มีตามตามวิทยุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คะ ชื่อเพลงอะไรอะ
ฝนกระซิบค่ะเป็นเพลงแบบเป็นเพลงแบบฟังสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับได้ทำเพลงนี้แล้วจะมีเพลงต่อๆให้เห็นบ้างไหมครับ
เพลงต่อๆอะคะก็ถ้าเกิดความ เขาเรียกว่าอะไรอะคะเราไม่ได้ทำแบบอย่างที่บอกเราไม่ได้ออกเป็นค่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามทำทำตามความความความเขาเรียกว่าอะไรความความชอบแล้วก็
อืม
ถ้าอยากจะออกมันเดี๋ยวก็ได้ออกค่ะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมันพอดีกับการที่เราแบบทำเพลงนี้มันมันเข้ากับบรรยากาศแล้วมันก็เหมือนแบบเราเราเราอยากให้ให้ออกมาช่วงนี้ด้วยเพราะว่าช่วยเหลือผู้ประสบภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วมีการแบบว่าออกอากาศหรือว่ามีการแบบปล่อยเพลงไปยังครับ
ปล่อยไปแล้วค่ะปล่อยไปแล้วแล้วก็โหลดลิงโทนเมื่อวานน่าจะได้โหลดใช่ค่ะ
อืม อ๋อ แล้วรู้เกี่ยวกับกระแสตอบรับไหมครับ
อ่า feedback เป็นไงบ้าง
ก็ตามวิทยุก็แฟนๆก็ก็ชอบอะค่ะแล้วก็ไม่นึกว่าเราจะร้องเพลงมันจะเหมือน อาร์ แอนด์ บี ลูกทุ่งหน่อยมันจะ
อืม
เราก็ไม่นึกว่าเราจะร้องลูกทุ่งแบบ อาร์ แอนด์ บี ได้ <laughs> ก็ก็ก็เป็นเพลงแบบ ฟังแล้วแบบมีฝนมีแบบเสียงแบบคือมันมันฟังแล้วมันสบายอะค่ะก็ประมาณนั้น
โดยส่วนตัวเราชอบไหมครับเกี่ยวกับว่าสไตล์เพลงลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ย
เพลงลูกทุ่งยังไงก็อนุรักษ์ไว้คือเป็นคือยังไงจะยังไงก็แล้วแต่เหมือนกับว่าเป็นประจำชาติเราอะค่ะเพลงลูกทุ่งยังไงถ้ากี้ร้องแบบพี่พึ่งได้นี่คือจะแบบดีใจมากแต่คือแบบ
อืม
คือเรามันเราเราร้องเพลงลูกทุ่งแล้วมันมันเหมือนแบบ เข้าใจง่ายดีอะค่ะอืมจริงๆ
อืม งานรูปแบบนี้แล้วความรักเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ความรักก็ก็ดีนะคะความรักดีเพราะว่ามีรักแม่รักพ่ออะไรอย่างงี้
อืม
ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีใครแต่ว่าก็ไม่แน่ก็คือถ้าอนาคตก็ไม่ได้ปิดอะค่ะก็มีก็มี
อืมแล้ว มีคนคุยๆด้วยบ้างไหมครับ
มีมีคนมาจีบค่ะแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้สนใจใครค่ะใช่
อืม
มีคุยเป็นพิเศษไหมคะคุยเป็นเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ย
อื ม เพื่อนสนิทมีเยอะค่ะมีหลายคนค่ะไม่ไม่เหมาะไม่เจาะจงว่าเป็นใครเพราะว่าเราไม่พร้อมจะดูแลใครแต่ละแต่ถ้ามีใครที่ ดูจะอยากดูแลเราก็ก็ไม่ว่า
พอจะแง้มบอกได้ไหมครับว่าคนที่คุยด้วยคนในหรือคนนอกวงการ
เป็นหนุ่มในวงการหรือนอก
คนคนในไม่มีหรอกค่ะคนส่วนใหญ่คนคนนอกวงการมันก็มีมีบ้างแต่ว่าเราเราไม่ได้ชอบใครอะ
อืม อืมเรียกได้ว่าตอนนี้แม่หวงหรือว่าไงครับ
อืมวันวันหนึ่งก็ทำงานทองประกายแสดนะคะถ่ายทุกวันแล้วก็วันวันหนึ่งก็ไม่ไม่ค่อยจะออกไปแบบไม่ไม่ไม่อยากไม่อยากแบบว่าเบื่อค่ะเบื่อ
ครับ
เบื่อเรื่องพวกเนี้ยค่ะ
อืมอาสุดท้ายนี้ให้พิงกี้ฝากผลงานของตัวเองด้วย
ค่ะก็ฝากนะคะสำหรับทองประกายแสดแล้วก็ละครที่จะถ่ายเรื่องต่อไปนะคะติดตามชมด้วยถ้าใครไม่ได้ติดจานก็อย่าลืมไปติดจานนะคะ